สวัสดีค่ะ บ้านสวนกกหนามค่ะ วันนี้พบกับบรรยากาศแดดร่มลมตกนะคะ ช่วงเย็นๆก่อนที่จะเข้าโรงเรือนมารดน้ำต้นไม้ในวันนี้นะคะ ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ช่วงนี้ฝนขาดช่วงไปหลายวันนะคะ ดินน้องๆเนี่ยก็เริ่มแห้งๆแล้วล่ะค่ะ วันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ในการที่จะเข้ามารดน้ำต้นไม้ ส่วนใหญ่ก่อนที่จะเริ่มรดน้ำต้นไม้นะคะ เราก็จะเดินมาสังเกตพวกดินในกระถางต้นไม้ของเราอะค่ะ ว่าดินเขาแห้งแล้วขนาดไหนนะคะ แต่ว่าไอ้ที่มาเจออะก็จะเป็นพวกนี้ค่ะ มะพร้าวทะเลทรายบางทีก็ดึงออกไปบ้างนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปให้ดูว่ามะพร้าวทะเลทรายที่สวนของเราอะค่ะ มันออกตรงไหนบ้างนะคะ คือตั้งใจเลี้ยงหรือไม่ตั้งใจเลี้ยง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าพวกมะพร้าวทะเลทรายของที่สวนกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยไม่ใช่บนโต๊ะนะ ต้องตามไปดูกันใต้โต๊ะค่ะ นี่ อยู่แบบนี้ค่ะ นี่ แบบนี้จริงๆนะคะ ก็คือใต้โต๊ะเลย และไอ้เพาะเมล็ดเนี่ย เราไม่ได้เพาะนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ว่าเราไม่ได้เพาะแต่มีต้นมะพร้าวทะเลทรายขึ้นมาได้ยังไง ต้องบอกก่อนเลยว่ามะพร้าวทะเลทรายอะค่ะ เขาจะมีดอกเนาะ แล้วก็ไอ้ดอกนี่แหละค่ะ จะมีเมล็ด เดี๋ยวจะให้ดูนะเมล็ดของเขา นี่ เห็นไหมคะ ตรงเมล็ดสีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือจะดีดแล้วนะคะ พอเมล็ดเขาดีดอะค่ะ เขาก็จะไปตกลงที่ดินใช่ไหม แล้วก็จะงอกออกมาเลยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องเอาเมล็ดไปเพาะเลย เพราะว่าเคยเพาะแล้วนะคะ ทีนี้ไม่ค่อยขึ้นนะคะ ขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ก็เลยรอเก็บเอาที่พื้น <laughs> อย่างที่ถ่ายให้ดูตอนนี้นะคะ เราก็จะเอามะพร้าวทะเลทรายอะค่ะ วางไว้ที่พื้นแบบนี้นะ แล้วก็ดูนี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็นผลผลิตของเขานะคะ เป็นต้นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินนะ เนี่ยค่ะ แล้วพอได้ไซส์ขึ้นมาเนี่ย สักระยะหนึ่งเราก็จะขุดขึ้นมา เพื่อปลูกในกระถาง2 นิ้วอีกทีค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นพวก นี่ พวกมะพร้าวทะเลทรายด่าง เราก็วางเอาไว้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ดูนี่ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ใช่ทั้งนั้นเลยนะ เนี่ย ใบด่างๆเนี่ยค่ะ เนี่ย นี้ก็ใช่ แล้วดูกลุ่มนี้ค่ะ นี่คือพวกลูกมะพร้าวทะเลทรายด่างอะค่ะ น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาส่องตามพื้นเลยนะคะ ว่าน้องๆเขาไปหลบอยู่ตรงไหนบ้าง ดูเลยนะ ว้าว นี่ค่ะ นี่นะคะ เนี่ยต้นมะพร้าวทะเลทรายด่างนี่ ต้นเล็กๆเลยโอ้ยมีหญ้า ถอนหญ้าออก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เนี่ย ใช่ทั้งหมดนะคะ นี่ มาช้าๆค่ะ อันนี้ก็ใช่ เนี่ย ใช่หมดเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยก็มะพร้าวทะเลทรายนะคะ อันนี้ก็จะต้นโตหน่อยนะ เนี่ยค่ะ ลูกๆเขาทั้งนั้นนะคะ นี่ นี่ก็ใช่ อันนี้ก็ทำหน้าที่คอยดีดเมล็ดอยู่ค่ะ แล้วก็จะมีลูกเด็กเล็กแดง ออกเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ย นี่ก็ด่าง เดี๋ยวพาเดินส่องไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะเจอไหมนี่ ตรงนี้ นี่ก็มะพร้าวทะเลทราย มีตรงไหนอีก ต้นนี้ <laughs> ยาว <laughs> ยาวมาก แล้วก็ ตรงขาเก้าอี้ก็มีค่ะ มีตรงไหนอีก อึ๊บ อีกหนึ่งดงมะพร้าวทะเลทราย นี่ อันนี้คือ <laughs> หลุดออกมาจากดินนะค่ะ เดี๋ยวเราค่อยจับเขายัดลงไปนะคะ เอ็นดู นี่คืออยู่ใต้โต๊ะนะคะ ให้ดูบรรยากาศนี่ อยู่ใต้โต๊ะจริงๆ <laughs> คือมุดลงมาใต้โต๊ะเพื่อมาส่งน้องมะพร้าวทะเลทรายโดยเฉพาะเลยนะ มาค่ะ เลื่อนมาอีกโต๊ะหนึ่งค่ะ แล้วก็มุดลงไปใต้โต๊ะเหมือนเดิม นี่ค่ะ อันนี้อีกหนึ่งต้น นี่ ตรงไหนอีกนะ นี่ก็ใช่ค่ะ แล้วนี่อีกนะ เนี่ยต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็มี โอ้โห ดอก แฉ่งมาก เตรียมจะดีดเมล็ดเต็มที่เลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ มุดลงไปใต้โต๊ะซะนาน รู้สึกเมื่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่านอกจากใต้โต๊ะแล้วเนี่ย น้องมะพร้าวทะเลทรายของเราเนี่ย เขาอยู่ตรงไหนอีกบ้างนะคะ นี่ค่ะ กระถางแรกเลย จะเห็นว่า เขาจะอยู่ตามเนี่ยค่ะ กระถางต้นไม้ต่างๆนะคะ คือดีดเมล็ดลงมาเราไม่ได้ปลูกเลยนะ นี่ก็ใช่ค่ะ กับพวกเห็นไหมคะพอต พวกเนี้ย เขาก็ดีดลงไปค่ะ ก็ไปอยู่ตามอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ใช่นะ อันนี้เป็นมะพร้าวทะเลทรายใบเงินด้วยค่ะ <laughs> ต้นเล็กๆก็มีนะคะเนี่ย ไม่รู้ดีดมาจากตรงไหน คิดว่าน่าจะเกิดจากต้นนี้ค่ะเพราะว่าเขามีดอกนะคะก็น่าจะแบบดีดแต่ดูดิคะองศาในการดีดแล้วก็ปุ๊บโอ้โห เก่งซะไม่มีอ่ะ แล้วก็มาดูนี่ นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่ เนี่ยค่ะเป็นใบๆเนี่ย <laughs> เวลาปลูกดีๆน้องเขาก็ไม่ค่อยจะออกนะคะชอบมาแอบอยู่กับแบบอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย ดูเป็นป่าเลยเชียวดูต้นนี้สิคะ เดี๋ยวต้องหาเวลามาดึงจริงๆแหละ เนี่ยอยู่กับ เจ้าน้องฮูก เลี้ยงมะพร้าวไว้เต็มไปหมดเลยค่ะหนึ่งสวน ตามกอของเจ้าแมมขนนกขาวก็มีนะคะเนี่ย โอ้โห ด่างเชีย เนี่ยค่ะ เขายึดทุกพื้นที่จริงๆค่ะ โอ้โห สุดอลัง <laughs> เยอะมาก แล้วก็ดูนี่นะคะ อันนี้เป็นกระถางที่ห้อยอยู่ข้างบนนะคะ ก็ยังจะอุตส่าห์เนี่ย ไปตกอยู่ข้างบน ยังไงนะ ห้อยอยู่ตั้งสูงค่ะ ดูสิ ขึ้นไปยังไงก่อน โอ้ย แล้วเยอะที่สุดก็คือนี่ค่ะ กับพวก ตอกราฟ เนี่ย เต็มคอไปหมดเลยค่ะ เยอะเยอะถึงเยอะมากที่สุด อัดแน่นมาก เดี๋ยวจะให้ดูความแตกต่างระหว่างต้นมะพร้าวทะเลทรายที่เขาได้น้ำ แล้วก็แดดไม่แรงมากนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยออกเขียวๆ แล้วก็มีใบเยอะๆนะคะ แล้วนี่ค่ะ แบบที่เลี้ยง แดดแรงๆ แล้วก็ได้น้ำน้อยๆนะคะ คือจะเห็นได้ว่า ลำต้นก็จะดู ก้านแดด แล้วก็ใบก็จะหดเหลือเล็กนิดเดียวเองอะค่ะ หลายท่านถามมานะคะว่า จะเลี้ยงมะพร้าวทะเลทรายแบบไหนดี เนี่ยค่ะ ดูเลยค่ะ เลี้ยงแดดน้อย แล้วก็รดน้ำเยอะๆ ก็จะประมาณนี้ ส่วนเลี้ยงแดดแรงๆ รดน้ำน้อยๆ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เอาว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ชอบทรงไหน นี่ค่ะดูต้นนี้สิคะ ยาวแบบยาวชะลูดไปเลยค่ะ <laughs> ทำไมถึงเรียกว่ามะพร้าวทะเลทรายใช่ไหมคะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับต้นมะพร้าวเลยนะคะ แต่ว่ามันเป็นความสูงของน้องอะค่ะ ที่ยาวๆแบบนี้ค่ะ คล้ายๆต้นมะพร้าวเขาก็เลยเรียกว่ามะพร้าวทะเลทรายนะคะ แต่นางไม่มีลูกไง กินไม่ได้ น่ารักอย่างเดียว ถือว่าเลี้ยงเอาไว้ตกแต่งไว้น่ารักน่ารักนะคะ <laughs> โอ้ยดูกี่ทีก็ขำนะ ยาวเชีย <laughs> มะพร้าวทะเลทรายถาดนี้นะคะ เป็นถาดที่เราปลูกแล้วก็เอาน้องไว้ที่ใต้โต๊ะนะคะ ดูความใบของน้องเขาค่ะ ใบเยอะมาก รกเหมือนป่าอเมซอนเลยค่ะทุกคน ตัดภาพมาที่มะพร้าวทะเลทรายที่อยู่ข้างบนโต๊ะนะคะ อันเนี้ยได้แดดเยอะ แล้วก็ได้น้ำน้อยค่ะ สภาพ คอยาวยืดเชียวค่ะ อันนี้จะเป็นน้องมะพร้าวทะเลทรายที่เราขุดมาจากตามพื้นบ้าง ตามกระถางต่างๆบ้างนะคะ แล้วก็เอามาใส่กระถางแบบนี้ค่ะ นี่ก็น่ารักนะคะ ดูตะมุตะมิมากเลยอะ่ะ เนี่ยค่ะ สวยนะ บางต้นน่ะทรงสวยมาก ดูอย่างต้นนี้สิคะ มีแขนสองข้างด้วย ถ้าเพาะเมล็ดเองอะค่ะ ไม่ค่อยจะได้นะ ก็จะต้องอาศัยไปเก็บตามพื้นบ้าง ตามในกระถางต่างๆบ้าง เนี่ยค่ะ โขดก็สวย น่ารักมากเลย โดยสรุปก็คือมะพร้าวทะเลทรายอะค่ะ ถ้าจะให้แนะนำก็ไม่ต้องไปเลี้ยงอะไรน้องมากค่ะ วางๆไว้ค่ะ ให้แดดบ้าง ให้น้ำบ้าง ถ้าชอบใบเยอะๆก็ให้น้ำเยอะหน่อยค่ะ แต่ถ้าชอบใบน้อยๆก็ให้น้ำน้อยๆ แดดเยอะๆค่ะ แค่นั้นเลย คือเอาใจง่ายมาก แต่ก็น่ารักมากเหมือนกันค่ะ แดดร่มลมตกแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ น่าจะได้เวลาแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ้านสวนกกหนามด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ